พี่เบนนี่เหรอครับ พี่เบนนี่ก็จะพาน้องๆไปผจญภัยกับพี่โกะและของเพื่อนนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่นี่ที่ TCC TV พูดได้ช่อง 8 ค่ะ เจอกันครับ บ๊ายบาย
อากาศสดใส ต้องขับรถเที่ยว รถเราปลอดภัย เพราะใช้กลอนอย่างดีตามด้วย master key และลูกกุญแจเราวางไว้หลายที่ป้องกันการขโมย <laughs> อยากจะรู้ว่าใครจะขโมยของเรา <laughs> กุญแจเอาไว้หลายที่กว่าจะสตาร์ทรถได้ <laughs> มันต้องไขอีกหลายลูก นี่ ตรงนี้ก็มี <laughs> เอา อันนี้ก็เรียบร้อย <laughs> เอาเลย ไปหมดสตาร์ทไม่ติด นี่ รถเมล์ก็ได้ อาศัยรถเมล์ <coughs> สวัสดีครับ น้องคาทาโอ้โหไปโป๊อย่างนี้เนี่ยโอ้โทษทีโทษที โย่ หัวใจวายโอ้หัวใจวาย ก็เป็นโรคหัวใจไปดูรูปโป๊ทำไม ทำไงดีเรานี้ทำไงดี เราจะช่วยยังไงได้เนี่ยตายหรือยัง ตายหรือยังเนี่ย จอดเต้นไหม ยังเต้นอยู่ยังเต้นอยู่ รถมาแล้วขอโทษทีครับช่วยหน่อยไม่มีใครช่วยเลยทำไมใจดำแบบนี้ เอา ตายหรือยังตายหรือยังตายหรือยัง โอ้โหแถวนี้ก็เปลี่ยวด้วยไม่มีรถผ่านมาเลย หมา เดี๋ยว หายปอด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 เป็นไงหายใจไหม คุณจะไม่หายใจอีกทำไงดีเอาปั๊ม ปั๊มหัวใจ มันต้องใช้เครื่องปั๊มขนาดใหญ่ ปั๊มอย่างนี้ปั๊ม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  ใจยัง ทำไงเมาถูเมาโอ้โหปากกระซ่วมไม่ไหว วายโอ้ย เอาลมเรียกลมเข้ามาเอาลมเข้ามาเอาลมเข้ามาเอาลมอัดลมเข้าไปอัดลมเข้าไปเอาลมเข้ามาอัดลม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  โอ้ย ทำใจลำบากจะเมาถูเมาทำใจลำบาก เอาใช้ท่อต่อแล้วครับเมาถูเมา โอ้หายใจแล้วหายใจแล้วหายใจแล้ว ทำไงดี มียาเหรอเนี่ยยาใช่ต้องกินยาสิ คงจะขาดยาใช่ไหม ต้องกินยาต้องคิดเปิดอย่างนั้นออกไปกินปากเปิดหน่อยนี่เอาโอ้โห เปิดได้แล้ว ใส่ลงไปกรอกลงไป ไม่ใช่ยาน้ำถ้ายาน้ำต้องเขย่าขวดถ้ายาไม่ต้องเขย่าตัวอย่างนี้ให้ ยามาลงท้อง เรียบร้อย โอ้รู้แล้วรู้แล้ว นี่คุณครับคุณครับคนเป็นโรคหัวใจกำลังจะตายผมขอยืมที่ชาร์จแบตเอาไปช็อตเขาหน่อย นี่ต้องแบบนี้เลยต้องใช้ระบบช็อตแบบหมอฟิล์มในหนังเขาทำกันแบบนี้ แล้วต่อ ลบ บวก นี่ก็ช็อต ช็อตช็อต อันหนึ่งสองสามช็อตได้ป่ะ ช็อตได้นั่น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  เอาช็อตมานั่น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  ฟื้นเอาฟื้นเอาฟื้นนี่นะ เอาเป็นไงเป็นไงฟื้นแล้วใช่ไหม อันนี้หนังสือครับ อย่าอ่านมากนะครับหนังสือโป๊นะครับหัวใจวายอีกนี่ยาคุณนะครับ ใจมากครับ ไฟช็อตไฟช็อตโอ้ยไปไม่รอ ผู้ช่วยไม่ได้แล้วคราวนี้ ทำไงดีเก็บหลักฐานก่อน ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้จริงๆ ไม่เห็นนะเป็นเรื่องนะ สาร เราโดนไฟช็อตตรงป้ายรถเมล์เนี่ย เบา ไม่เกียดแล้วยิงชาร์จแบตเลยนะ เป็นถ่ายไฟหน่อยก็แล้วกันชาร์จแบตไปในตัว เรียบร้อย ของคุณจะเป็นยังไงก็ช่างขอให้รถเราติดก็พอแล้วไปแล้ว อ้าวสตาร์ทไม่ติด
นะ บางทีเห็นแล้วท่านผู้ชมน้องๆหนูๆเนี่ยเอาไปเป็นแบบอย่างไม่ได้นะครับไอการที่เอาไปช็อตอย่างเงี้ยไปปั๊มหัวใจมันไม่ใช่อย่างนี้มันมีเครื่องเป็นเครื่องเฉพาะนะผมก็ไปสอบถามมาคือไม่ใช่แบบไฟฟ้าอย่างนั้นคือเขามีแรงกระแทกของไฟฟ้าของเขามันจะมีความแตกต่างกันนะครับระดับการไหลของไฟฟ้าก็แตกต่างกันด้วยไปต่อแบบเสาไฟมาช็อตเนี่ยไม่ได้นะอันนี้ผิดหลักนะครับอาจถึงตายได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ช็อตแล้วนะครับไม่ใช่ว่ามาช็อตสุดท้ายแล้วตายนะไม่ใช่นะอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดก็ต้องบอกน้องๆหนูๆด้วยนะครับว่าการเล่นฟืนเล่นไฟต่างๆนะครับอันนี้ต้องให้ความระมัดระวังอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะ เวลาโอ้ยหมดลงแล้วนะจึงชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสามารถที่ติดตามรายการท่องโลกกว้างตรงนี้ของเราได้นะครับทุกเช้าวันอังคารแล้วก็วันพฤหัส1ชั่วโมงเต็มๆอย่างนี้นะครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึงเวลา 7 นาฬิกานะครับโดยผมวิทย์รัตนโกสินทร์นะครับท่านผู้ชมอยากจะชมรายการของเราเดินทางไปไหนชมได้หรือชมที่หน่วยงานของคุณถ้าเปิดเน็ตได้อะไรได้แล้วก็นะ นี่เลยมีเพียงแค่เจ้าเครื่อง IVD ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับ900 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่ติดตามชมรายการทีวีได้ทั่วโลกกว่า 5,000 ช่องรวมทั้งวิทยุอีก 20,000 คลื่นโดยประมาณนะครับท่านผู้ชมหาชมได้เลยนะครับก็ติดต่อสั่งซื้อเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลยผ่านทางรายการของเรานะหรือดูได้เลยตาม www ที่เว็บก็ได้เว็บไซต์ www.showpha.com หรือ www.trendyshop.co นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะชมทีวีนะครับ ทางเว็บไซต์หรือทาง www ได้เลยนะครับหรือจะดูนะครับผ่านโน้ตบุ๊กของคุณก็ได้นะครับก็แล้วแต่สเปคด้วยก็ต้องดูนิดนึงนะกันนะครับแต่ว่าของดีๆอย่างนี้เนี่ยมันมีไม่มากนักนะครับเป็นของไฮเทคที่น่าใช้น่าจะมีไว้สักตัวหนึ่งติดบ้านของท่านนะครับเอาวันนี้รายการเวลาหมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพเรียนอย่างสนุกสนานนะครับวันนี้รายการท่องโลกกว้างต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย GM ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย VCD ทั่วประเทศ
เทพราชวรมหาวิหารพลโทสิริชัยดิษฐกุลผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยพระครูสังฆกิจบูรพาเจ้าอาวาสวัดศรีบูรพารามจังหวัดตราดประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีพุทธาภิเษกเททองหล่อพระไพรีพินาศพระกริ่งชินบัญชรบัวรอบและเหรียญไพรีพินาศมงคลจักรวาลยสส โดยได้รับพระเมตตาประทานอนุญาตจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อมอบให้กับผู้บังคับบัญชาหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำไปประดิษฐานณที่ตั้งหน่วยและแจกจ่ายให้กับทหารตำรวจและข้าราชการที่ปฏิบัติงานใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อันเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้แก่ประชาชนโดยทั่วไป
สถานที่สิ่งที่น่าสนใจรวมประวัติศาสตร์ที่มีบันทึกไว้ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเครื่องรางของขลังของสะสมที่ชวนติดตามเราจะพาท่านไปรู้ลึกในทุกแง่มุม
กับผมวิทย์รัตนโกสินทร์กับแขวนพระพลิกชะตาชีวิตที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์
ถ้าคุณอยากรู้ต้องดูรายการจับกระแสพระทางช่อง 8 TCC TV พูดได้ ทุกคืนวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืม จับกระแสพระรายการดีมีที่ TCC TV
เบื่อไหมกับการดูดฝุ่นที่ต้องยกเครื่องดูดฝุ่นที่แสนจะหนักขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละห้องแต่ละชั้น และยังต้องใช้ม็อบธรรมดาถูไปมาทั่วบ้าน คุณรู้ไหมว่าการทำแบบนี้ทำให้สิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในม็อบกระจายไปทั่วบ้าน และยังทิ้งคราบน้ำและคราบสกปรกไว้อีกด้วย แถมคุณไม่สามารถก้มลงบิดม็อบนี้ให้แห้งได้ มันยังหยดเลอะเทอะและยังเมื่อยหลังอีกด้วย หากคุณกำลังมองหาม็อบถูพื้นแบบใหม่ ขอแนะนำนวัตกรรมการทำความสะอาดด้วยม็อบที่ดีที่สุดในรอบทศวรรษ ที่จะปฏิวัติแนวคิดใหม่ ให้การทำความสะอาดบ้านของคุณ ง่ายอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน Easy Mop 360 องศา เปลี่ยนวิธีการทำความสะอาดพื้นของคุณ Easy Mop หมุนได้ 360 องศา ช่วยพื้นสะอาดแวววาว ในเวลาอันรวดเร็ว ฝุ่นไม่ฟุ้งกระจายอีกต่อไป ไม่ต้องยกเครื่องดูดฝุ่นหนักๆขึ้นลงอีกแล้ว และไม่ต้องทนปวดเมื่อยกับการคุกเข่าเพื่อก้มลงไปบิดไม้ม็อบที่แสนสกปรกอีกต่อไป เริ่มต้นวันนี้ด้วย Easy Mop ม็อบที่ไม่ทำให้น้ำหยดเลอะเทอะ มือคุณก็ไม่ต้องสัมผัสกับน้ำสกปรกอีกด้วย ดูนี่สิ ทั้งพื้นไม้ พื้นหิน พื้นในบ้าน หรือแม้แต่พื้นกระเบื้องห้องน้ำใต้ตู้ ใต้เตียง หรือใต้โซฟา ทุกมุมที่เข้าถึงยากก็กลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับ Easy Mop 360 องศา ที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือ ระบบการปั่นแห้งที่แห้งสนิท ที่คุณต้องทำก็แค่เพียงแค่เหยียบไปที่ปั่น2-3 ครั้งเท่านั้น น้ำจะถูกสลัดออกจากม็อบถึง